ที่ดินอยู่ในชุมชนครับ มีชาวบ้านล้อมรอบ น้ำประปาไฟฟ้าครบไฟกิ่งอยู่ตรงนี้ครับ มีรั้วแล้วสองด้านครับ ติดถนนดำครับ มีชาวบ้านล้อมรอบครับ ด้านในก็ถมดินแล้วให้สูงแล้วครับ เจ้าของเขาก็บอกว่าถ้าซื้อเขาก็จะทำการรังวัดอะไรให้ครับ ทำการรังวัดให้ทั้งหมดครับ มีต้นยูคาไอ้ ต้นอะไรไม่รู้ครับสองต้นครับ ต้นฉำฉา ที่ดินถมสูงกว่าถนนนะครับ ประมาณ 30 40 5 40 เซนครับ มีรั้วแล้วสองด้าน